ไม่น้อยกว่าเดือนที่ชาวบ้านเสาไห้ช่วยกันประดิษฐ์ประดอยก๋วยโจ๊กหรือก๋วยโชคเป็นก๋วยสลากใหญ่ตามธรรมเนียมบุญตานก๋วยสลากจากความเชื่อว่าการถวายจะมีอานิสงส์มากเพราะกว่าก๋วยใหญ่แต่ละต้นจะสำเร็จได้ต้องมาจากความร่วมแรงร่วมใจจัดหาเครื่องใช้จำเป็นกับการกินอยู่เช่นเงินทองข้าวสารหัวหอมกระเทียมมวลยาสูบเทียนไขสบู่มาบรรจุลงในก๋วย และตกแต่งซ้อนชั้นสูงขึ้นอย่างดี ปีนี้มีชาวบ้าน 8 ตำบลในอำเภอเสาไห้ยกก๋วยใหญ่ร่วมขบวนแห่เคลื่อนสู่วัดไผ่ล้อมริมแม่น้ำป่าสักที่เป็นศูนย์กลางจัดงานตานก๋วยสลากประจำปีมีที่มาจากงานบุญของคนล้านนาอุทิศส่วนกุศลกับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับกันปลายปี โดยค้นพบว่าเดิมคนในชุมชนเสาไห้เรียกว่ากินข้าวสลากแต่ชุมชนที่ยังปฏิบัติค่อยๆลดเลือนลงในรอบ 15 ปีหลังจึงมีแนวคิดฟื้นคืนกลับสู่ชุมชนและคงธรรมเนียมการทำเส้นสลากหมายเลขแบ่งให้กับพระภิกษุของวัดต่างๆในเสาไห้
ความเชื่อหรือคติที่ให้สืบทอดกันมาเนี่ย
บ้านตัวตอนนี้ก็ ทำการเปิดฉลอม
มันหมายถึง
อาศัยกัน ก็เหมือนกับเป็นกว้างสังฆทาน
ทางนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นชั้นๆสังเกตได้นะครับเป็นชั้นๆ
เนาะเป็นสังฆทาน แต่ว่า
ก็หมายถึงสวรรค์ชั้นต่างๆนะครับ
ทั้งพื้นเมืองบ้านตัวไทยล้วน
มีสวรรค์9 ชั้นสวรรค์7ชั้น
นะครับก็ ประเพณีนะครับทั้ง
หรือ เป็นภพภูมิถ้าทำเป็น3ชั้นก็
เมืองเชียงแสนก็ อย่างที่พิธีกรเปิดอู้ไว้ตะกี้
แสดงถึงภพภูมิเช่น
นะครับ
โลกมนุษย์
หลายๆท่าน
โลก
ก็มีเชื้อสาย
บาดาลโลกพิภพนะหรือว่าโลกสวรรค์แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่
นะครับทั้งเหนือ นะครับชาติพันธุ์ทั้งเหนือ นะครับเป็นใหญ่มาอยู่เมืองสระบุรีของเรา
ใช้แทนในความเชื่อมีเยอะแยะมากมาย นะครับก็เป็นความเชื่อในการบูชาพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำฉัตรเป็น3 ชั้นอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็เชื่อว่า
ถ้าทั้งเหนือนั้นมันจะเป็นยวนเจ้า นะครับเปิดมาเจ้า ธรรมถิ่นสระบุรีแล้วกลับมาบ้านตุ่นแล้ว
นรกสวรรค์หรือว่าสวรรค์ 9ชั้นอะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อนั้นแต่ในแถบท้องถิ่นเนี้ยจะ
ก็จะเป็นยวนก้า นะครับยวนก้า บ้านตัวนี้ ไปไหนก้า
บรรจุนะครับชั้นฉัตรต่างๆเนี่ยด้วยลำเทียน
นะครับ แต่ถ้าเป็นทั้งเหนือพูนก็จะบอกไปไหนเจ้า
ก็จะมีความสวยสดงดงามมากต่างจาก
ก็จะได้มาร่วมทำบุญ
ที่อื่นที่เราเคยเห็นมา
สลากกับวัด
นี่เป็นปีที่2นะคะของการจัดงานบุญตานก๋วยสลากค่ะที่เป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดของสระบุรีนะคะจากปีที่แล้วจัดที่ริมน้ำพญาทศปีนี้ก็ต่อเนื่องมาที่วัดไผ่ล้อมค่ะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ชุมชนริมน้ำป่าสักนะคะเฉพาะอายุสมัยของวัดไผ่ล้อมเนี่ยมีประวัติย้อนไปได้ถึงสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะแต่ว่าร่องรอยหลักฐานเก่าๆนั้นเหลืออยู่น้อยแล้วค่ะส่วนที่เหลืออยู่ก็เป็นสิ่งมีค่าและชุมชนก็หวงแหนนะคะอย่างเช่นศาลาหลังนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าเชื่อมโยงกับศูนย์กลางปกครองของเสาไห้ในอดีตค่ะ
ร่องรอยศาลาไม้หลังเก่ามีกลิ่นอายสถาปัตยกรรมล้านนาเกิดจากช่างฝีมือชาวไทยวนสามารถสร้างเรือนไม้หลังใหญ่ผ่านกาลเวลามาเกิน100 ปี หรือในสมัยที่มีเจ้าเมืองปกครองเมืองเสาไห้สืบสายมาจากตระกูลคัมภีระซึ่งเป็นผู้นำคนสำคัญในการคุมกองโค ปรากฏชื่อในบันทึกการสืบเชื้อสายจากไทยวนเชียงแสนหรือโยนกนครที่มาตั้งถิ่นฐานใหม่ เรื่องเล่าของผู้นำเชื่อมโยงกับบันทึกถึงปู่เจ้าฟ้าละหนานสิบตะว่าเป็นผู้นำกลุ่มคนยวนไปตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณตำบลสวนดอกไม้จนเกิดเป็นชุมชนเชื้อสายไทยยวนลุ่มน้ำป่าสัก พร้อมกับเล่าว่าศาลาของวัดไผ่ล้อมแห่งนี้เคยเป็นที่ว่าการเมืองก่อนย้ายไปตั้งเมืองสระบุรีที่ปากน้ำเพียวและปัจจุบันวัดดูแลรักษาเป็นมรดกของชุมชน
ค่าไทยยวนสมัยก่อนมันก็จะมีตัวนี้แล้วก็มีวิหาร วิหารนี่ก็ยังเก่าวิหารนี่อาตมามาเป็นเจ้าอาวาสก็บูรณะคืน ตอนนี้ ก็เหมือนกันถ้าอาตมาไม่มาอยู่ก็คงจะเขารื้อทิ้งไปแล้ว พอดีอาตมามาอยู่เนี่ยบอกอาตมาบอกไม่ให้รื้อจะ อนุรักษ์ไว้ แต่ตอนนี้ก็ในภาพรวมๆในเขตภาคกลางเนี่ย พวกเจ้าหน้าที่เขาหาถ่ายหนังอ่ะเขาบอกว่าศาลาประเภทนี้แทบจะไม่มีแล้ว เขาก็มาถ่ายที่เนี่ย มาถ่ายที่แล้วก็โบสถ์ตอนนี้อาตมาก็กำลังบูรณะโบสถ์นั้นก็คือคู่กับวัด โบสถ์นั้นตามประวัติของโบสถ์ก็300 กว่าปีแต่ศาลานี้สร้างหลังโบสถ์ ศาลานี้ก็บอกว่าไม่ถึง200 ปี
ปู่คำพิระเขาเรียกว่าบ้านโบราณ ซึ่งมีวัดไผ่ล้อมเป็นศูนย์กลางนะครับผมในยุคนั้น ซึ่งในส่วนของปู่คำพิระเนี่ย ต่อมาลูกหลานของท่านเนี่ยก็เป็นเจ้าเมืองของเจ้าสระบุรีนะครับผมเขาเรียกว่าเจ้าพญารัตนากาศ แล้วก็ถ้าเกิดไปทางทิศตะวันตกนะครับผมก็จะมีปู่เจ้าฟ้า ก็อยู่ในตำบลสวนดอกไม้เช่นเดียวกัน ในส่วนของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แม้กระทั่งว่า หลักฐานในเรื่องของความเป็นไทยยวน ครั้งหนึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้มาตรวจเลือดนะครับ ตรวจเลือดของชาวพี่น้องชาว ตำบลสวนดอกไม้ตำบลต้นตาลพี่บอกว่าเป็นชาวเชียงแสนเนี่ยปรากฏว่าในส่วนของยีนก็ไปสอดคล้องกับทางเชียงแสน
ในบันทึกการฟื้นฟูวัฒนธรรมของชมรมวัฒนธรรมไทยยวนพื้นบ้านสระบุรีรอบ 30 ปีที่ผ่านมาจัดงานบุญสลากพัดหรือตาลก๋วยสลากที่วัดต้นตาลเป็นครั้งแรกตรงกับปีครบรอบ 190 ปีของการอพยพไทยยวนมาถึงสระบุรีและจัดต่อเนื่องมาถึง 12 ครั้งหลังสุดคือวัดพระยาทศในปี 2548 จากนั้นเว้นช่วงให้ชุมชนต่อยอดสร้างงานบุญในท้องถิ่นเอง จนมาถึงงานตาลก๋วยสลากย้อนตำนานไทยยวนจากการฟื้นฟูครั้งใหม่ที่จังหวัดสนับสนุนเริ่มต้นเมื่อปี 2565 ผสมผสานศิลปะการแสดงร่วมสมัยและกิจกรรมที่ท้องถิ่นมีส่วนร่วม สร้างต้นสลากหรือก๋วยสลากตามรูปแบบที่มาจากความทรงจำและคติความเชื่อของชุมชน มุ่งหวังสืบสานงานต่อในปี 2567 ซึ่งจะตรงกับครบรอบใหญ่ 220 ปีไทยยวนสระบุรี น้ำอ้อยบุญสถาพร ไทย PBS รายงาน